ไม่มี เฮ้ย ใครฮะ ว่ากูกับแก๊งแน่เลยวะเฮีย <laughs> ไม่ค่อยอยากปล้นพวกแก๊งเลย เดี๋ยวโดนตีนเอา เดี๋ยวลองดูลองดูงาน ตะวันมีปะ โอ้ นี่มัน airdrop มา airdrop ทำไมเนี่ยโอ้ยไป เวน ผมมา airdrop เฉยโอ้ยแล้วมันลงเองถอยก่อน เออ เจอไปคนหนึ่งเมื่อกี้ เสียดายแม่งใส่กันปล้น
อยู่แถวไหนกันน่ะ
ยูอีเตอร์ อยู่เก็บไข่อีเตอร์นู่นน่ะ เรามาดูว่ามีคนไหม ไม่มีเลยเงียบกิ๊บ กล้วยไหมล่ะแบบว่างวิ่งหางานขาวเลยอ่ะ
กล้วยเยอะนะคนเยอะนะ
เยอะเหรอ
ลองไปดูใช่อะ
อืมถ้า เกินเอะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ย มึงขับยังไงเนี่ย เหินซะ
กล้วยหัวไชเท้าอะส่วนมากคนเยอะ
ใช่ส่วนมากเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันเกินหรือเปล่าถ้าเกินสองคนก็ไม่ปล้นละแม่งจะลุมตึน เอ่อถ้าเกินสองคนก็โดนลุมตีนอ่ะ ดีไหม
ไล่ยินไล่ยิน จริงใช่แต่ว่า
เออใช่ใช่จริง
ตรงที่ว่าแก๊งเงินเนี่ยเล่นในดอก
แต่ก็ไม่ใช่ทุกแก๊งเหมือนของเรานี่อะไรก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันอ่ะ
จริง
เราก็จะเรียกแก๊งเลย เดี๋ยวลองดูถ้ามันถ้ามันจอดเกินสามคันก็เราเราก็ออกคือ เกินสามคันก็ออกโอเคไหม
จอดจอดแบบปิดทะเบียนด้วยนะ
ถ้าคันเดียวก็เข้าไปเลย สรุปคันเดียวแม่งมาสี่ โอ้ไปไปไปอยู่เพื่ออะไรล่ะฮะ เป็นร้อยไอ้เหี้ยเป็นร้อย อยู่เป็นร้อยเลย ไปโอ้โห ใช้เท้าไหมลองไปดูใช้เท้าดู
ใช้เท้าน่าจะน้อยกว่ากล้วยนะน่าจะน้อยกว่า
ใช่เพราะว่ากล้วยเป็นร้อยอะ
ใช่กล้วยมัน ของยอดฮิต
แบบร้อยกว่าโอ้โหเมื่อกี้ โอ้โหขึ้นไปต่อหน้าต่อตาไอ้เวน มีคนเท่ามีกี่คนเอางี้ก่อนนะเฮียเราดูก่อนลองไต่เขาดูไต่เขาดูก่อน มีกี่คัน ใช่เหรอ เอาไงอะ เอาไงอะจะปล้นหรือเปล่าเอางี้ก่อน น่าจะสองป่ะ เองเอาไหวหรือเปล่า มา ลองดิ ไปบอกให้นั่งก่อนห้าวิแค่นั้นแหละ พี่ชายนั่งก่อนนั่งลงเดี๋ยวนี้เลยห้าวิให้เวลาห้าวิเดี๋ยวนี้ พี่ชาย ฟังข้าหน่อยห้าวิ
อะไรเนี่ย
วะ
แป๊บนึงเนี่ยมันยกเลิกไม่ได้เห็นไหมเนี่ย อ้าว รีบไปไปนู่นอ่ะตรงนู้นอ่ะสองคนเห็นไหม อ่ะอ่ะ อ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะโง่ เอากูไป
โอ้โห
ไอ้โง่
เอาเลยปล้นนี่
โอ้ทุเรศจัดไม่ยอมฟาร์มทุเรศ แกตัวเห็นแกตัว ทุเรศแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แจ้งตำรวจแคปช่วยไปทันแล้วไม่สน ไม่สนเอ้ย
ไปไปไป
พี่ชายพี่ชายแจ้งตำรวจพี่ชายแจ้งตำรวจเลยเนี่ยน่ะเอ็กเอสีน้ำเงินเนี่ยแจ้งตำรวจเลยปล้นเฮีย
ไปดีกว่า ไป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 
พี่ชายถ่ายทะเบียนเลยถ่ายทะเบียนเลยถ่ายทะเบียน
ให้ไวเลยเฮียเดี๋ยวมันวิ่งตามมาทนนี่ฮะ เมื่อกี้ได้มาได้เบโตะมาสองชุดไอ้เฮียแล้วเงินกว่าร้อยกว่าบาทไอ้เวนเอ้ยน้อยชิบหาย ได้ไอ้โทรเอากูเอาโทรศัพท์มันมาด้วยที่ไหนแน่
รวยแล้วได้โทรศัพท์อ่ะรวยแล้ว
ได้โทรศัพท์คือรวยแล้วแค่โทรศัพท์ก็รวยเวนมานี่กูขายโทรศัพท์ต่อด้วยเอ้ยลุงลุงยังต้องการโทรศัพท์อยู่ปะ
ซื้อมาแล้ว <laughs> ลุงซื้อแล้ว
ลุง ลุงลุงยังต้องการอยู่ปะ
ซื้อมาแล้ว
อ๋อ อ๋อซื้อมาแล้วเหรอถ้างั้นครั้งหน้าใครโดนปล้นก็มาบอกผมได้ <laughs> มาเอาโทรศัพท์ที่ผม
ได้ได้
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์สองเครื่องไปดีเวน มันในตัวมันมี protect ด้วยนะมันไม่กดมันไม่กดใช้อ่ะ ถ้ามันกดใช้ข้าปล้นไม่ได้แล้วเนี่ย
แล้ว
อืมมันหวงไงมันหวงอ่ะ แต่มันมีตัวหนึ่งแม่งเหลี่ยมไม่เว้ยเอ้ยก็บอกห้าวิแล้วมันบอกถ้ามันยกเลิกไม่ได้กูน่าจะแทงตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ยกเลิกไม่ได้เหี้ยอะไร เนี่ยเหลี่ยมชิบหาย
ส่วนเหรอ
อืม ไม่มันไม่ได้สวนแต่มันไหนนี่ไม่ได้เอ่อแต่มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมบอกว่ามันยกเลิกเอ่อ auto ไม่ได้ ก็เลยยังไม่แทงไงโอ้โหอุตส่าห์เป็นคนดีเสือกเป็นโจรเสือกเป็นคนดีอีกไอ้เว้ยนี่อะไรวะ
อ๋อ
แม่งสวนทางกับโจรชิบหาย
<laughs>
แม่งด่ากูเจ็บจี๊ดเลยบอกว่าไม่ฟาร์มไอ้เวนเมื่อกี้ ไอ้พวกไม่ฟาร์มแม่งโดนโดนด่าเจ็บจี๊ดเลยอ่ะ คือแบบเจ็บจี๊ดจี๊ดเลยถึงไหมกูจะ
เยี่ยมว่ะ
เอาจริงๆกูก็ไม่ได้ฟาร์มมันเถอะแต่แบบอืมมันมันรวยอ่ะทำไมอ่ะอืม ก็
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้น้ำเกียร์ขี่ดีๆเวนเอ้ยกูละเสียวสันหลังว่ะ ก็เกือบเกาะเขาไอ้เวนเอ้ย ไอ้น้ำเอาไหมอ่ะไอ้ปิโตอ่ะ เบนโตน่ะ กูได้มาสองอันนะเมื่อกี้ แม่ง มันพกในตัวร้อยสี่สิบกว่าๆเองอ่ะ <laughs> เงินเขียวอ่ะ ดีแล้วมันไม่พกเป็นหมื่น ถ้ามันพกมานี่รวยเละละ
เราไม่ปล้นของที่มันมันฟาร์มอยู่เหรอ
ไม่
เอ้าทำไมไม่เอาอ่ะ
คือเงี้ย
ขายได้
มันมันจะไม่มีเวลาเดี๋ยวตำรวจมาน่ะ
โอเค
ใช้เวลาปล้นนานเกินก็ไม่ดีเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีประชาชนสองคนแม่งยืนมองอยู่อะถ้าสมมติแม่งลงมาแทงฆ่าเลยฆ่าตายเลยนะ ก็กลัวเหมือนกันนะไปโจรก็กลัวเพราะไอ้หาน้ำแม่งขึ้นรถรอแล้วอะ <laughs> ก็คือถ้าถ้าโดนแทงคือไอ้หาน้ำออกแน่นอนอะบอกเลย
จริง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมสรุปเห็นไหม <laughs> ไม่เห็นก็ดีแล้ว
เอ๊ะถามรถรถสียังเด่นอยู่ไหมน่ะ
เด่นเด่นยิบหายเลย
ถามจริง
มันบอกว่ามันมันถ่ายไว้ด้วยมันถ่ายไว้มันบอกอ่ะ อ๋อโอเคโอเคดีแล้ว อืมก็เห็นเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะแต่จริงๆเป็นสีม่วง แล้วกูจะเนิร์ดทำไม ไปหาปล้นอีกไหม เวลาไม่พอแล้วหรอเฮ้ยสี่สิบสามอยู่เลย
พออยู่
ยังปล้นได้อีกสักคนไหมล่ะ อีกสักเคสจัดไปอีกสักเคสอันนี้เราทำมาสองเคสแล้วถึงแม้เคสแรกจะล้มเหลวก็เหอะ แล้วทำไมมึงไม่ปล้นบ้างวะ อ๋อมึงจะขี่รถมึงดูสภาพเนี่ยมึงซ่อมรถก่อนไหมอะฮะ ไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยเกาะแม่งดีจริงวะ ไปไหนดีอะ เอางี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเหินยังไงเนี่ย ทางเหินก็ดีอะเวน เออ เออเหิน ธรรมดาคนบ้างอะโถ่เอ้ย กลับไปดูทันตะวันสักรอบไหมล่ะเผื่อจะมีคนมาทำแล้วไง เผลอๆเป็นหมอไม่กับตำรวจด้วยเวรอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้สามเลยเหรอ ไปที่อื่นก่อนไหมอะลองดูไหมหรือไงหรือจะเอาเลย หรือจะเอายังไงอะ อะ อืมอยู่ที่ว่ามึงจะใจอ่อนหรือเปล่าอ่ะ อ่ะเดี๋ยว เอาถอยเข้าใช่ไหม ไม่แต่ข้างหน้ามึงมีทะเบียนไม่ใช่เหรอ ให้เวลาวินั่งไปเดี๋ยวเลย
รู้เรื่องไหนครับรู้เรื่องไหนครับ
ห้าวิ
อะไรนะครับผมไม่ได้ยินอะไรนะครับ
แค่พูดแค่จาก็ได้
แป๊บนึงเสียงเบาอ่ะแป๊บนึงนะอะอะไรนะครับอะไรนะ ได้ครับได้ได้
แล้วพวกข้าไม่เอาอะไรเยอะแล้วกัน ข้าละเกียดจริงๆเลย ได้เป็นไงบ้าง น่าจะดี เออโคตรแย่ว่ะ ไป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  ไปดีกว่า ได้มาสามพันในเหี้ย ใช่ใช่ ฉันเห็นแล้วมันเป็นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ก็เหี้ยแล้วแฟชั่นเต็มตัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยตรงเนี้ย แต่ตำรวจจะมาเอานะไปที่อื่นดีกว่า อ๋อรถหมุนรถหมุน เฮ้ยแต่ที่นี่ค่อยพูดค่อยจากันได้นะเว้ย บอกให้นั่งก็นั่งเออดีจริงๆเลย ถ้าไม่นั่งนี่กูจะแทงให้ใส่ไหลแล้วกูปล้นโทรศัพท์ด้วย ถ้านั่งก็เอาแค่เงินกับของนิดหน่อยๆก็พอละ ไอหาน่ะมันวิ่งมันวิ่งหลบไอไข่อีเตอร์แล้วกูไปเก็บไข่อีเตอร์เฉยเลยอ่ะ ข้าละปวดหัวจริง แม่งวิ่งโคตรไว ไอเสื้อดำมาวิ่งโคตรไวเลย ไอเวนแต่งตัวเสือกเหมือนกันอีก ก็คือแม่งแทบจะแบบแทบจะปลอมตัวเป็นโจรได้เลยไอเวนนั่นอ่ะ ไม่น่าทันแล้วปะสิบเท่าไหร่วะ อ่าสิบแปดนาที สิบแปดนาทีเอาไงดี หนีเลยเปล่าหรือว่าแบบจะไปฮะ ไม่ทันใช่ไหมเออรอหมดเวลาเอาตัดจำเวลาเลยชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยดูหนังดูหนังรอเลยดูหนังรอ ห้าสิบสี่ห้า อืม นั่งดูหนังรอเลยแล้วกัน เออ โอ้โอ้ยไอ้น้ำไอ้เว้น โอ้ โอ้ โอ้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 
โอ้
ไอ้เว้นโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้